สวัสดีค่ะ ถ่ายไปเรื่อย by ย่าเล็กนะจ๊ะ วันนี้พวกเราก็จะไปเที่ยวเกาะล้านกัน เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศบนเกาะมาให้ดูกันนะคะ ไปเลยจ้า เรือกำลังจะออกแล้วนะจ๊ะ แม็กครับหันมา bye bye กล้องหน่อยเร็ว
มานู่นแม็ก
แม็ก แม็ก bye bye กล้องหน่อยเร็ว
เฮ้ยของแม็กทำไมที่นี่นั่ง วี ไอ พี ด้วยอ่ะ
โอเค แม่เจอกันที่เกาะล้าน
แม่
โอ้บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้เราขึ้นเกาะกันมาแล้ว หาข้าวกินก่อน แม็ก แม็กกินอะไรลูก
ไม่จะไปยุ่งกับมัน มัน
อันนี้อาหารกัปตันเรือ
น่ากินมาก
น่ากินเนื้อทอด ลาบ ทุกคนกำลังหิวหิวโหย หลังจากเล่นน้ำมา
ว่ายน้ำได้แค่นิดเดียวนี่หิวกันขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปขี่เจ็ตสกีกันต่อนะ กินอะไรกิน
เดี๋ยว อ่ะเอาปานขึ้นเลยไงปานก็เป็นลม
อันนี้ส้มตำบนเกาะนะจ๊ะ สีสันน่ากินไหม
ครึ่งชั่วโมงอ่ะ ทั้งเหนื่อยทั้งหัวเราะแล้วขึ้นไม่ได้
เราก็คิดว่า เราก็คิดว่ามันเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขเอาไม่ใช่ขึ้นเรือกันทรมานมาก
แต่เรือมันแปลกจริงนะ หันมามันก็ไปหันมามันก็ไป
อร่อยปะ
เปล่าน้ำมันขึ้น น้ำมันขึ้น
ดูหลาน
ดอกสน็อกเกอร์อยู่ขึ้นมาอ้าว
จะกินอืม
ไม่ใช่ปลาปักเป้า
สันบอกว่าเออถ้ามันมีพิษจะกินยังไงล่ะ
ซาซาซิมิปลาเก๋า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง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 
เฮ้ยมันต้องกินเนื้อดิบๆก่อนเลย
เป็นไงคะ เป็นไงคะ
ไม่ แต่ว่าอะไรไม่
อูมามิ
กลมกล่อมไง
คำแรก คำแรกผ่านไป
เฮ้ยเหมือนมิงกี่เลยอะ
ใช่
แม่ส่องทำไมไปสอน
ต้องถือถ้วยน้ำจิ้มเลย
โอ้ยต้องถือต้องฟักต้องฟักต้องฟัก
ถือถ้วยน้ำจิ้มเลยข้างนึงอ่ะ
ฟักเลยจ้าฟักเลยจ้า
เออ ฟักฟักฟัก
โอ้ดูสีสันจิ้ม
เอาแบบคนนั้นอ่ะคนนั้น ใช่ป่ะที่ที่มันรีวิว
หืม
กินสดปลาสด
จัดจ้านในย่านนี้
สั่งนี่คืออะไรสั่งสั่งสั่งน้ำจิ้มเนี่ย
อันนี้เอามาเองนะจ๊ะ
กุ้งกล้ามกรามไปตัวเดียวห่อของ
อันนี้กินอย่างนี้ด้วยจุ่มจุ่มจิ้มกระดกเลย อะไรอ่ะแม็ก
อืม
ได้กี่ตัวแล้ว
ตอนนี้เรากำลังตกหมึกกันอยู่นะจ๊ะ แม็ก ไหนเบ็ดหนูอยู่ไหนลูก
ไม่เอาไปนู่น
เดี๋ยวก่อนสิ เดี๋ยวใส่เหยื่อก่อนครับลูก ใจเย็นครับ
ปู่ทำอยู่อย่างงี่เง่าแล้วกลับบ้านแล้วนะ
ทำน้ำจิ้มมาเรียบร้อย ไม่รู้จะได้ ได้หมึก ได้หมึกมาหรือเปล่าเนี่ย
ยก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  แม่ ยกคอยยกยกคันเบ็ด
มีขมันกับการการตกหมึกมากเลย
กับตันเทสให้ดูหน่อยดิไม่ไม่รู้ว่ามัน
ตอนนี้นั่งนั่งรอรอปลาปลากินเหยื่อจะหลับแล้วนะจ๊ะ
ไม่รู้ไอ้ไอ้ที่ว่ามันหนักมันหนักขนาดไหนอะ
เดี๋ยวนอนนอนคอยก่อนทุกคนกำลังขมีขมันกับการ
ปานต้องใช้ ปานต้องใช้จิตสัมผัสว่ามันมีการตอดตึ๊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 ด
การตก ระหว่างนี้เราเราจะนอนคอยนะจ๊ะ
แต่แต่เราห้ามให้เบ็ดเราอะอยู่นิ่ง
ตาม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 
โอ้ยได้แล้วจ้า ได้แล้วจ้า
สายแดงอุ้ยอุ้ย
อันนี้อะไรปลาอะไรคะเนี่ย
ปลาแดงใส่ลุงครับ
อ๋อ ได้แล้วจ้า มาน้ำน้ำจิ้มไม่เป็นหมันแล้วนะจ๊ะ มา ก็สรุปแล้วปลาเราไม่ได้กินนะคะ ตกได้แค่ตัวเดียว ก็ขอปิดคลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เจ้าของเขาฝาก อ่ะ ฝากหน่อย ว่าถ้ามา มาล่องเรือนี่ ให้ให้ติดต่อมายังไงคะ
อ๋อให้ติดต่อมาที่เบอร์ศูนย์หกสองสี่เก้าหกเก้าสี่สี่ห้า นานะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ
ค่ะรับรองบริการเป็นกันเอง ทุกอย่างประทับใจ
เล่นเล่นน้ำเล่นน้ำต่อไหมคะเล่นเป็ดไหม
จ้า เดี๋ยวเราจะขอตัวไปเล่นน้ำต่อแล้วนะคะ นี่เลย บ๊ายบาย